พอมาถึงวันนี้เราจะบอกว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่ไม่ใช่เล็ก ๆ แบบเดิมแล้วมันแข็งแรง
เออ
จากว้าใหญ่ที่มันรวยเรื่องยาเสพติดไปแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเราก็ต้องคิดใหม่
อืม
ทีนี้ถ้าบอกว่ามันเป็นนโยบายยาเสพติดไหม
อืม
แล้วทางพรรคเพื่อไทยจะสู้ยาเสพติดไหม
อืม
คุณก็ต้องขึงขังกว่านี้ไง
อืม
คุณก็ต้องพูดเรื่องยาเสพติดได้ใช่ไหมไม่ใช่บอกไม่มีอะไร
อืม อืม
ทุกคนข้ามข้ามมาคุยกันได้คุณก็ต้องบอกเลยพวกนี้มันเป็นพวกค้ายาแต่ไม่เป็นไรเพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียดเกินไปอะไรต่างๆเราต้องคุยเพื่อจะกำหนดเขตแดนให้ชัดเจน
ครับ ครับ
ส่วนยาเสพติดเราก็ดูแลในประเทศไม่ให้มันเข้ามาแต่ผมก็ยังยืนยันว่าเราต้องข้ามไปออกนอกประเทศต่อให้ร่วมมือกับจีนร่วมมือกับพม่าในการลาดตระเวนร่วม
อ้อ อืม
เพื่อที่จะป้องกันยาเสพติดแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงคำว่าไป
อืม
เป็นยาเสพติดใครผลิตไม่รู้ผมจัดการหมด
อืมๆช ไม่ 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 ไม่ต้องก ไปกล่าวหาเขา
ใช่
เออ บอกว่าของใครไม่รู้ แต่เราจะจัดการเรื่องนี้
แต่ก็เพราะว่าเราป้องกันคนของเรา
ครับ
คนของเราต้องเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
คุณต้องใช้คำของทรัมป์บ้าง
ครับ
Thailand first บ้างไม่ใช่ Thailand Thailand last อะไรเงี้ยนะต้อง first กับเขาบ้าง
อา
ยอมเขาไปหมดเลยแล้วเราก็มีอะไรก็ให้เขาหมดให้อย่าเป็นม้าอารี
อา อา
ในยุคนี้ไม่ได้ครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นการแย่งที่กัน
อืม
คุณต้องไม่ใช่ม้าอารีคุณต้องสู้ต้องป้องกันเขตตัวเอง
พอพูดถึงประเด็นเรื่อง เรื่องยาเสพติด เก่งอยากขอความรู้เสธ.โหน่งเพิ่มนะ คือผมเนี่ยอ่านข่าว ได้ยินข่าวมาตลอดกองกำลังผาเมืองปะทะกับคนขนยาบ้า ขน คนขนยาเสพติด ได้ยินตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันที่มาทำงานเนี่ยครับว่าทำไมมันไม่จบไม่สิ้น
ก็คุณไม่ได้ไปจัดการต้นทางไง
อืม
จัดการต้นทางก็ไม่รู้ว่า
อืม
ใครสนิทถ้าสมมุติเป็นว้าแดงนะเอา
สมมุติ สมมุติ
สมมุติเป็นว้าแดง
ครับ
สนิทกับจีนคุณไปคุยกับจีน
อืม
เพราะเขาไม่ส่งเขาจีนใช่ปะคุณไปคุยกับจีนเราเข้าบริกแล้วนะเราจะอยู่คุณคุณเป็นพี่ใหญ่คุณจัดการหน่อย
อืม
ถ้าคุณไม่จัดการผมก็ไม่เอาคุณเหมือนกัน
อืม
ผมก็ไปหาทางอื่น
อืม
ใครปลายทางไง
อืม
ญี่ปุ่นมาโดนยาเสพติดเข้าไปเยอะแยะออสเตรเลียไงเอาเลยเอาเงินทุนมา
อืม
เอาเงินทุนมาขอบริจาคเลย
อืม
แล้วก็แล้วก็จ้างทหารรับจ้างลุยเข้าไปในในนู้นในนั้นเลย
ม มัน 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 มันได้เหรอครับ?
ทหารรับจ้างไม่รู้ใครไง
อ้อ อืม
ทหารรับจ้างไม่รู้ใครก็คุณรบไปอยู่นั้นต้องมีคนไปรบด้วย
อืม
ก็ว่าไปสิคุณก็เล่นทางลับไป
อืม อืม
แต่ไประดมทุนจากทางนู้นมาเนื่องจากเราไม่มีตังค์
อา
ส่วนทหารไทยแล้วก็อยู่ชายแดนเราไป
อา อันนี้เป็นข้อเสนอ
คุณจะเอาหรือเปล่า
อันนี้เป็นข้อเสนอจากเสโหน่ง
เป็นผมผมทำแบบนั้น
อา
แต่ถ้าจีนจัดการให้ก็จบ
มันดู hardcore hardcore ไปไหมเนี่ยครับ?
ไม่เห็นต้อง hardcore แล้วก็คนไทยเสียชีวิตบาดเจ็บไปเท่าไหร่ไอ้เรื่องเรื่องไอ้ยาเสพติดเนี่ย
ครับ อืม
เสียผู้สุคนเท่าไหร่
อืม
ทำไมคุณคุณยอมมองคนไทยเนี่ย
อืม
ล้มล้มหายตายจากหรือว่าบ้านแตกสลายขาดแต่คุณกลัวฝั่งนู้นเหรอ
อืม
คุณต้องไม่ยอมมัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใครไม่จำเป็นต้องเป็นว้าแดงเป็นใครก็แล้วแต่ที่ค้ายาเสพติดต้องต้องกำจัดต้นทางให้ได้
อา
นี่คือหน้าที่ของคุณในฐานะความเป็นคนไทย
อา ครับ ที่ผ่านมาไทยทำอะไรแบบนั้นไหมครับ?
ไม่ทำเราตั้งรับอย่างเดียว
อา
คอยสกรีนคอยป้องกันแล้วก็นั่งดูโดรนที่เขาเอาข้ามมาแล้วก็ปล่อยยา
อา
เราไปวิ่งไล่จับเขา
เออเดี๋ยวนี้
ก็ได้อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ยาปล่อยผ่านโดรนเหรอ?
เอาโดรนเอาข้ามมาเลย
ครับ
กรรมาธิการความมั่นคงที่คุณโรมเข้าไปเขาก็เห็นโดรนบินไปบินมา
อืม
<laughs> เราไปถามเจ้าหน้าที่บอกไม่มีโดรนจะไปสู้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ที่ผ่านมาเสธ.โหน่งบอกว่า ไทยไม่เคยทำงานเชิงรุก ผมเข้าใจถูกไหม
ใช่
อันนี้ อันนี้เป็นการกล่าวหาเขาเกินไปไหม หรือว่าไม่?
ไม่มันเป็นเรื่องปกติประเทศไทยทำงานเชิงลับมาตลอดนะไม่ว่าเรื่องอะไร
อืม
ซึ่งมันน่าจะเปลี่ยนฉากทัศน์ได้แล้ว
อืม
เปลี่ยนความคิดได้
อา ผมยก เรื่อง เรื่องยาเสพติดอะ อย่างเช่น คุณทักษิณเขาประกาศว่า พอค้ายาผมกลับมาแล้ว แต่ว่าพูดใน ใน ในอุดรนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้พูดออกไปข้างนอก อะไรแบบเนี้ย คือ ส ในมุมมองของเสธ.โหน่งควรรุกออกไปข้างนอก
ใช่
อืม
มันเหมือนต้นทางมันมีอ่ะคุณต้องไปบอกเขาแล้วต้นทางก็เหมือนกับเรื่องที่เราเคยมีสมัยก่อนเรื่องเรื่องปลูกฝิ่นน่ะ
อืม ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็มีพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่ที่เก้า ก็ไปจัดการเรื่องไอ้ทำไอ้อะไร ทำพวกพืชพืชผักผลไม้ที่สูงอ่ะ
ครับ
แล้วก็ขายได้มีรายได้ก็จบ
เออ
เขาก็ไม่เขาก็ไม่ค้าฝิ่น
อือ ๆ แต่ยา ยาบ้ามันจะ มันจะง่าย
ยาบ้ามันยาบ้ามันยากกว่านั้นเพราะมันมันมันเขาต้องการได้เงินเพื่อไปทำการรบ
มันจะง่ายขนาดนั้นเหรอ? เออ เออ
คนละแบบ มันไม่สามารถจะพูดพูดแบบว่าจูงใจได้อันนี้ต้องต้องเร่งด้วยกำลัง
อืม เออ
เพื่อเพื่อดันออกไป ดันให้เขาถอยออกไป
อืม
เหมือนกับที่อิสราเอลก็ไปดันฮิสบอลเลาะห์
อืม
แล้วตอนนี้ก็เจรจาหยุดยิงแล้วไง
อืม
คือถ้าคุณไปดันเขาก็ยิงอยู่นั่นแหละคุณก็ต้องดันไปแสดงว่าผมเอาจริง
อืม
เอาจริงเสร็จแล้วคุณหยุดผมหยุดเอามาเจรจาคุยกันเอาไงกันแน่
ครับ เออ
มันถึงจะจบครับไม่งั้นก็คาราคาซังอยู่นี่แหละ
คือแม้ว่าจับเอเย่นต์ในประเทศรายใหญ่ รายใหญ่มาก รายใหญ่มาก ๆ ก็ไม่จบ
ยึดทรัพย์ให้มันได้เถอะผมก็ไล่เนี่ย
อืม
กรรมาธิการความมั่นคงในขนาดมี มีชัดเจนว่ามีไอ้ตัวตัวต้นทางมีอะไรต่างมี เขาเรียกว่าบัญชีม้าไปให้กับผู้รับเงินแล้วแต่โอ้โหยังจับยากเลย
เพราะอะไรครับ?
มันมีเงื่อนไขหลายอย่าง
อืม
นะในเงื่อนไขหลายอย่างซึ่งมัน เหมือนกับว่าเรา เหมือนกับว่ามันจะเอื้อกับฝ่ายฝ่ายค้ายานะ
อืม
เออมันก็ไม่ไม่เกี่ยวเรื่องสิทธิสิทธิมนุษยชนนะมันเป็นเรื่องของขบวนการที่มัน
อืม
มันทำได้ยาก
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของการไปออกไปข้างนอกเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการใช้กำลังแล้วมันจบ
อืม อืม พอออกไปข้างนอกผมสนใจที่เสธ.โหน่งเสนอนะ ว่า ว่า ไประดมทุนจากออสเตรเลีย ญี่ปุ่น
อืมเกาหลีใต้ก็มี
นะครับ เออ
ไอ้พวก
ที่ ที่ยาเขา เขาเข้าไปเยอะ ๆ อะ
สหรัฐก็มีอ่ะยาไปเยอะๆ
เออ เออ
ขอแบ่งมาแล้วก็เราไม่ต้องทำเองก็ได้ให้เขาไปประชุมกันข้างนอก
เออ ครับ
แล้วบอกว่า
ผ่านกลไกอะไรครับ?
กลไกรับสิ
เออๆ
อันนี้มีอะไรคุยคุยเสร็จก็เอาเงินมาแล้วก็คุณก็ไหลไป
เออ
คุณไปกันเอง
อืม
ข้ามไปฝั่งนู้นกันเองจ้างกันเอง
เออ เออ
แต่เราอำนวยความสะดวกให้
อืม ครับ
ฟังดูน่ากลัวไหม
ใช่ ผมกำลังจะถามต่อ
มันถึงจะจบไง
เออ
ไม่งั้นก็ไม่จบ
เออ คือจ้างทหารรับจ้าง
ตอนรับจ้างก็จ้างมาจากต่างต่างประเทศเลย
อืม
แต่ยังไม่ต้องมายุ่งในเมืองไทยนะไปลงปั๊บแล้วหายไปเลย
อืม ไปลุยเลยแบบนั้น
ซึ่งจะโดนพม่าเนี่ย บ่นตลอด
อา
เราก็บอกประเทศเราเราป้องกันประเทศเรา
อืม
เราเราดูแลประเทศเรา
อันนี้มันไม่ใช่รุกธรรมดา นี่ นี่มันรุกมากนะที่เสโหน่งเสนอเนี่ย
เอ้าทำไมเราต้องการเราป้องกันประเทศเราอะทำไมเราต้องเอาประเทศเราไปรองรับความเจริญรุ่งเรืองคนอื่นล่ะ
อืม
ประเทศเราต้องมาก่อนผมจะเป็นทรัมป์แล้วในใกล้จะเป็นทรัมป์แล้วจะเป็น
อืม
Thailand First แล้ว
อืม
ประเทศไทยต้องมาก่อนครับ
อืม
ความอยู่รอดประเทศไทยต้องมาอันดับแรก
อืม อืม
จะไปไหนก็คุณจะว่านไป
อืม
พูดอย่างนี้ปั๊บชักศึกเข้าบ้านนู่นนี่นั่นใช่ไหม
เออ ผมกำลังถามเนี่ย เฮ้ย ไปทำอย่างงั้นนะ
เออ
แล้วยิ่งมาเสนอแบบนี้ในที่สาธารณะอีก
เออ
โอ้โฮข้อเสนอมันไม่ใช่มาจากประชาชนทั่วไปเนี่ย
โอ้
มาจากนายพล อดีตรองเลขาธิการ สมช. เสนอแบบนี้เนี่ย
อ่า
นี่คือการชักศึกเข้าบ้าน
ใช่ก็คุณก็พูดอย่างนั้นเสมอแล้วคุณก็พูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆกระทั่งเราไม่มีอะไรเหลือ
อา อืม
เอาอย่างน้อยสุดคนคนในประเทศเราเนี่ยบ้านแตกสลายขาดนะ
อืม
มันก็เกิดขึ้นทุกวันนะเห็นอยู่ทุกวัน
อืม
แล้วทีนี้ก็หนักขึ้นราคาก็ถูกลงไอ้ที่จี้ปล้นอะไรต่างๆก็มี
อืม
เรื่องแบบนี้มันต้องทำที่ต้นตอ
อืม
แต่วิธีการที่เบาที่สุดก็คือคุณคุยกับจีน
เออ ลองดูก่อน ลอง ลองขยับแค่ขยับในการพูดคุยเชิงรุกอะดูก่อน
คือมันมันมีขั้นตอนตั้งแต่เรื่องการทูตมาสุดท้ายที่มีการทหาร
อืม
การทหารไม่จำเป็นต้องไปรบด้วยรถตรงรถถังอะการทหารก็ใช้แบบที่ว่าเนี่ยใช่ไหมพวกเหมือนเผื่อไอ้กำลังเขาเรียกไอ้
ครับ
การรบอสมมาตรนะก็คือกองกำลังเหมือนเหมือนกองโจรนะหรือทหารรับจ้างก็ว่ากันไป แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้รัฐ เอาว้าแดงเราพูดตรงๆอ่ะตอนนี้พร้อมจะเป็นรัฐแล้วเขาไม่จำเป็นต้องทำยาเสพติดแล้วล่ะ
ครับ อา อ๋อ
รวยจะตาย
ครับ
เหลือเฟือ
อดีตอะ เรา เราเคยได้ยินว่าว้าแดง พอพูดถึงว้าแดงก็พูดถึงยาเสพติดนะ ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้
เขารวยมากแล้ว
คราวนี้ คราวนี้ฉากทัศน์มันไป มันเปลี่ยนเหรอครับ?
ไม่ไม่เปลี่ยนหรอกเขารวยพอแล้ว
รวยจาก
ก็ตอนนี้ไม่มีใครยุ่งเขาเราทุกทุกไอ้ทุกกองกำลังมันรบกับพม่ารบจะอ่อนแอกันหมดแล้วตัวเขาสบายอยู่คนเดียว
อืม
มีเงินมีทองครบมีอาวุธครบ
อืม
พอถึงเวลาทุกคนเจรจากันเขาก็ได้ตามที่เขาต้องการเขาก็ได้รัฐของเขาเขาแยกรัฐแน่แล้วไปพึ่งจีนก็จบไง
อืม อืม
ไม่มีอะไรสบายมีช่องทางค้าขายกับจีนก็อยู่รอดแล้ว
อืม ยาเสพติดอาจ อาจจะ อาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้
ไม่จำเป็นใช่เพื่อที่จะเข้าระบบโลกเพราะจีนเขาไม่เอายาเสพติด
อา
ถ้าคุณจะอยู่กับจีนคุณก็ต้องไม่มียาเสพติด
อืม
ทำไมจีนเขาไม่เอาได้ทำไมเราเราต้องรับอ่ะ
อืม
ทำไมคุณปลอดภัยผมไม่ปลอดภัยล่ะ
อืม
อันนี้ก็ต้องคุยกับจีน จีนก็บอกเป็นเรื่องภายเรื่องนั้นเรื่องภายในประเทศพม่าผมไม่เกี่ยวอะไรเออพูดได้งั้นนะ
อืม
แต่ถึงเวลาคุณก็คุณก็เหมือนกับว่ากดดันทางการทูตสิ
อืม
ถ้าอยากจะมาต่อไปจะมีสัมพันธ์ที่ดีกับจีนต้องเลิกเรื่องนี้นะอะไรเงี้ย พูดได้
อืม
เพื่อเราจะได้ดูท่าทีจีนว่าจะจริงใจกับเราไหม อันนี้เป็นเรื่องสนุกนะ
ครับ
เรื่องการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมันต้องมีการแลกกันไม่ใช่ตั้งรับแล้วก็รอให้เขาเมตตาเฉยๆ
ผมสมมุติต่อ คุยกับพม่าในขั้นเริ่มต้นน่ะไม่ได้ผล คือเสโหน่งวิเคราะห์แบบนั้นไปคุยกับจีน
ไม่ได้อยู่แล้ว
ผมสมมุตินะครับ ผมต้องเน้นย้ำคำนี้และกาดอกจันเอาไว้ สมมุตินะ คุยกับจีนก็ไม่ได้ผลอีก เพราะจีนก็หนุนว้าแดงอยู่ ทำยังไง
มันก็ต้องไปขั้นต่อไปไงกะที่ว่าเนี่ยก็ต้องเอาไปทางคนที่เขาเดือดร้อนอ่ะ
อืม
เดือดร้อนก็คือ ที่อยู่ข้างนอกที่มันเป็นปลายทางของยาเสพติดนะเขาก็ต้องมาช่วย
อืม ครับ
เราต้องไปพูดคุยกันนอกรอบ
อืม
เวลาที่ไปประชุมในระดับใหญ่ๆทั้งหลายแหล่ก็คุยนอกรอบเป็น four eyes ก็คือสองคน
อืม
คุยกันว่าจะเอาอย่างไงเรื่องนี้
อืม
เป็นคนๆไปทวิภาคีไปถ้าตกลงกันได้ปั๊บก็รวมกลุ่มแล้วก็ตกลงทางลับไป
อืม อืม
แล้วมันจะไม่มีข่าว
อืม
ไม่มีข่าว
ไม่มีข่าวด้วย ครับ ก็คือเห็นผลอย่างเดียว
ใช่
อ้อ อะไรแบบที่เสโหน่งเสนอเนี่ย มันเคยมีในประเทศอื่น ประเทศตัวอย่างไหม การประชุมกันทางลับเพื่อส่งทหารเข้าไปจัดการบางเรื่องบางราว
อันนี้ต้องไปคุยกับปลายทางที่ดูเดือดที่สุดก็คือสหรัฐเขาทำในอเมริกาใต้ตั้งเยอะแยะ
อืม
ไม่ต้องพูดมันเป็นเป็นหนังเป็นหนังเยอะแยะไปหมด
อืม ๆ
เป็นเรื่องปกติ
ครับ
ที่ประเทศที่ได้รับความเสียหายเนี่ยจะต้องป้องกันคนของเขาเอง
อืม
ซึ่งเราก็ควรจะทำ
อืม แต่เราอาจจะไม่คุ้นชิน แม้ว่าเสโหน่งมานำเสนอในรายการของเรา ผมฟังก็ไม่ค่อยเคยเห็นคนไทยคนไหนจะ จะนำเสนอแบบนี้นะ คือก้าวแล้วก็ลุกออกไปมาก ๆ จากสิ่งที่เราเคยคุ้นชินกันอยู่
เราตั้งรับไง
อืม
แต่ตั้งรับคุณจะตั้งรับได้ไงเขาเขาขว้างไอ้เหมือนกับตีลูกเทนนิสมาเป็นร้อยลูกอะเราคอยจับนู่นปักนี่ไม่รอดหรอก
อืม
แล้วไอ้ที่ยาเสพติดขนมานะคุณจับได้สักผมว่าสักสิบเปอร์เซ็นต์ละมั้ง
อืม
ที่เหลือเยอะแยะไป
อืม
มันไม่มีประโยชน์หรอก
อืม
ก็ไปต้นทางเลยแต่ต้นทางเนี่ยก็ผมยังเชื่อว่าว้าว้าแดงเขาใกล้จะเลิกแล้ว
อืมๆ
เพราะว่ามันรวยมากแล้วล่ะไม่ต้องทำอะไรละ
อืม ๆ โอ้ สนุกนะครับคุณผู้ชมวันนี้ได้ ได้เห็นแนวคิดที่ แล้วทหารส่วนใหญ่เขาคิดอย่างงี้ไหม ผม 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 ผมอยากรู้
ผมไม่อยากเป็นตัวแทนของเขาผมเป็นคนคิดแปลกๆ
เออ แต่ว่า เออ <laughs> เพื่อนๆ
คือคือคืออันเนี้ยมันเป็นทหารคิดไม่ได้หรอก
ครับ
มันต้องเป็นฝ่ายการเมือง
อืม อืม ทหารมีหน้าที่ปฏิบัติ
ปฏิบัติใช่
อ้อ ๆ ๆ สนุกนะครับคุณผู้ชมวันนี้คุยเรื่องว้าแดงไปถึงเรื่องยาเสพติด ไปถึงการทำงานเชิงรุกของ ของรัฐบาลไทย
ขยับหน่อยให้คนคนไทยสบายใจไม่มีอะไร
อา
ให้ท่านผู้จักขยับว่าเฮ้ยตารางนิ้วไม่ให้ผมไม่ยอม
อืม
แค่นี้คนก็โอเคแล้ว
อืม
แต่ไม่ใช่บอกไม่ยอมเพราะมันอยู่ในเหมือนกับอยู่ในรายงานธรรมดาไม่ได้คุณต้องมีท่าที
อืม
ของรัฐบาลที่แข็งกร้าวนิดหน่อยไม่ต้องเยอะอย่าทำแบบขนาดผมหรอกเอานิดเดียว
อืม อืม ผมกำลังจะบอก โอ้โฮ แต่เสโหน่งเสนอนี่เสนอ คือเชิงรุก วงเล็บหนักมาก
ผมอยากจะ ผมอยากจะจบงานผมคิดผมเป็นคน
อา
เป็นคนขี้เกียจอะ
อา
คือถ้าทำอะไรนานๆแล้วมันเบื่อ
อืม
จัดการให้จบแล้วถ้าไม่จบก็คือเราแพ้เลิกกันไปเลย
อืม
แค่นั้นเอง
อืม แต่ว่าเอาสักครึ่งหนึ่งถูกไหม ครับ เอาสักครึ่งหนึ่งลดลงมาว่าให้เห็นท่าทีที่ ที่ลุกขึ้นมาหน่อย ขึง ขึงขัง
ท่าทีที่อยากจะปกป้องอธิปไตย
อืม
อยากที่จะบอกประชาชนว่าเรื่องอธิปไตยเหนือดินแดนเนี่ยเราไม่ยอม
อืม
คุณมาอ้างอย่างนี้ไม่ได้ถ้าคุณพาอาจจะไม่ได้ยินที่เขาบอกว่าเขาอ้าง
อืม
อธิปไตยเหนือดินแดนนะคุณต้องบอกว่าเอ้ยได้ยินว่าเขาบอกว่าเป็นของเขาเนี่ยซึ่งเป็นเราดูแล้วเป็นของเราเนี่ยเราไม่ยอมพูดคำนี้ก็ได้แค่นี้
อืม ครับ เดี๋ยวรอดูนะว่า ว่าทางรัฐบาลไทยจะว่ายังไง
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.